สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสในบทที่หนึ่งข้อ สิบห้าถึงยี่สิบสาม และพระวรสารของนักบุญลูกาในบทที่ สิบสอง ข้อ แปดถึงสิบสอง อันเป็นภารกิจแห่งความรักขององค์พระเยซูเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน ผ่านทางมุมมองและทัศนคติ รวมทั้งประสบการณ์ชีวิตของผม ในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสนี้ นักบุญเปาโลก็ได้ให้กำลังใจ ชาวเมืองนี้หลังจากที่ท่านได้พยายามอธิบายเหตุการณ์ชีวิต การถูกเลือกสรรให้มาเป็นคริสตชน การได้รับพระจิตเจ้า และควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร ในการที่จะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ด้วยความวางใจ ด้วยความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า มิใช่ดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติ มิใช่ดำเนินชีวิตตามตัวอักษรนะครับ นี่คือสิ่งที่นักบุญเปาโลพยายามปูพื้นฐานให้กับชาวเมืองนี้ และวันนี้ท่านเองก็ได้ให้กำลังใจชาวเมืองนี้นะครับ ท่านอธิษฐานภาวนาให้กับทุกๆคนในชาวเมืองเอเฟซัสนะครับ จะได้มีตาใจที่สว่างขึ้น ตาใจถือว่าเป็นบ่อกเกิดของพลานุภาพ บ่อกเกิดแห่งพละกำลังจากภายในที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบรรจุพระจิตของพระองค์ไว้ในหัวใจของทุกคนที่ได้รับศีลล้างบาป นักบุญเปาโลก็ต้องการให้พี่น้องชาวเมืองนี้ได้มีตาใจที่สว่างขึ้น เมื่อตาใจสว่างขึ้นแล้ว เหตุการณ์ภายนอกก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความวิตกกังวลใดๆ เพราะว่าหัวใจภายในที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังใจ ก็ไม่ได้เกรงกลัวสิ่งใด เหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้เมื่อวานนี้ว่าอย่าเกรงกลัวเลยนะครับ ก็ขอให้เกิดพละกำลังแก่ชาวเมืองนี้ โดยยึดมั่นในความเชื่อและก็พยายามดำเนินชีวิตให้ตาใจได้สว่างขึ้นนะครับ แล้วต่อมานักบุญเปาโลก็เมื่อให้ทุกคนได้เปิดเผยหัวใจตาใจได้สว่างขึ้น เปิดเผยหน้าต่างของดวงใจแล้ว เปิดเผยหน้าหน้าต่างของตาใจแล้ว สิ่งที่ตามมานักบุญเปาโลก็บอกกับทุกคนว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงวางทุกสิ่งไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์เจ้า พระเจ้าทรงวางทุกสิ่งไว้ใต้พระบาทของพระคริสตเจ้า และทรงแต่งตั้งพระคริสตเจ้าไว้เหนือสรรพสิ่ง นี่คือสิ่งที่นักบุญเปาโลพยายาม หลังจากให้กำลังใจแล้วก็ได้พยายามสอนให้กับทุกๆคนได้สำนึกรู้คุณว่าเป็นพระเจ้าที่ทรงประทานพระบุตรเพียงองค์เดียวมาเป็นแบบฉบับชีวิต มาเป็น ผู้ที่คอยแนะนำสั่งสอนผู้ที่คอยตักเตือนเป็นพระองค์เองที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์อีกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะทรงทรงถูกรับทรมานทรงสิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนมชีพ ดังนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ชาวเมืองนี้ได้เรียนรู้ถึงพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ผ่านทางนักบุญเปาโลผ่านทางพระคัมภีร์ก็ให้เชื่อเถอะว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงบันดาลให้ทุกสิ่งได้เกิดขึ้นผ่านตาผ่านทางองค์พระเยซูเจ้านะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่นักบุญเปาโลได้เขียนไว้ให้กับชาวเมืองเอเฟซัส ดังนั้นเหตุการณ์ในชีวิตเป็นต้นตัวผมเองผมก็พยายามอยู่ทุกเวลานาทีที่จะทำให้ตาใจสว่าง บางทีก็อาจจะมืดบอดบ้าง บางทีอาจจะสิ้นหวัง บางทีก็หมดกำลังใจบ้าง แต่เมื่อได้ไตร่ตรอง เมื่อได้พิจารณา และที่สำคัญคือการอธิษฐานภาวนา ก็ก่อให้เกิดพลัง ก็เห็นแสงสว่างแห่งความหวัง แสงสว่างแห่งการดำเนินชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แสงสว่างแห่งกำลังใจอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับที่วันนี้เราระลึกถึงนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลานะครับ เป็นนักบุญเทเรซาองค์ใหญ่ นักบุญเทเรซาองค์นี้ก็สู้รบกับจิตวิญญาณของตนเองมานานถึง ยี่สิบ ปี เพื่อที่จะเอาชนะความผิดบาปต่างๆ ความต่อสู้กันภายในจิตวิญญาณของท่านนะครับ และที่สุดแล้วท่านก็เขียนไว้ประโยคหนึ่งว่าการภาวนาจะไปด้วยกันกับการความปรารถนาฝ่ายโลกไม่ได้ ต้องแยกแยะกันให้ชัดเจน อย่าจะควบคู่กันไปไม่ได้กับความปรารถนาฝ่ายโลก ดังนั้นเมื่อยิ่งลึกซึ้งเพ่งพิจถึงการภาวนามากขึ้น การความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนัง ก็ยิ่งวันจะต้องยิ่งให้หมดไป อย่าได้ให้มันควบคู่กันไป ถ้าควบคู่กันไปก็ไม่รู้ว่าจิตวิญญาณของบุคคลนั้นๆ จะเป็นอย่างไร จะต่อสู้ต่อต้านกันมากขนาดไหน ดังนั้นเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าต้องการภาวนา ถ้าต้องการชิดสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ต้องเลือกที่จะตัดทิ้งความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนัง ฝ่ายโลกไปให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ จนกระทั่งถึงวันตาย นี่คือผมก็มาขยายความเรื่องของสิ่งที่นักบุญเทซาแห่งอาวิลาได้เขียนไว้นะครับ และผมเองตอนสมัยยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็ได้อ่าน หนังสือของท่านนะครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ประทับประทับใจนะครับ ประทับใจในชีวิตฝ่ายจิตของท่านอย่างมาก เส้นทางแห่งความคบครันนะครับ เส้นทางแห่งความคบครัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นหนังสือที่เป็นเรื่องของชีวิตภายในทั้งหมดนะครับ เป็นเรื่องของชีวิตที่จะก่อให้เกิดตาใจสว่างขึ้น เหมือนกับที่นักบุญเปาโลได้พูดไว้วันนี้ ดังนั้นทุกเรื่องราวในชีวิตนะครับ ก็การได้ฟังพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า การได้ดำเนินชีวิตปฏิบัติตามพระวาจา นั่นก็คือได้ได้ฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ปฏิบัติปฏิบัติตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันนะครับ ในดังนั้น นักบุญเปาโลก็ชี้แนะหนทางนี้ให้กับชาวเอเฟซัสได้เรียนรู้และก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในชาวเมืองนี้ ผมเองก็ได้รับกำลังใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในการภาวนา บางทีก็ท้อถอยเช่นเดียวกันที่บอกไป แต่ก็มีพลังได้ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจแก่ทุกท่าน ในคำภาวนาในการภาวนา ไม่หมดหนทาง มีหนทางอยู่เสมอ เมื่อภาวนาด้วยความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในพระวสารของนักบุญลูกาในบทนี้นะครับ บทที่ สิบสอง ข้อ แปด ถึง สิบสอง นะครับ องค์พระเยซูเจ้าก็ตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ถ้าบุคคลที่ยอมรับองค์ต่อหน้ามนุษย์ บุตรแห่งมนุษย์ ผู้นั้นทูตสวรรค์ก็จะ ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ บุตรแห่งมนุษย์จะยอมรับผู้นั้นต่อหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้านะครับ ก็ชี้ให้เห็นว่าการยอมรับก็คือการสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนลง ยอมรับยอมที่จะคุกเข่าลง ยอมที่จะก้มกราบ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ที่จะไม่ยอมรับ เป็นยอมรับทั้งครบ ยอมรับแท้ที่จริงก็ต้องออกมาจากภายในจิตใจเหมือนกัน การยอมรับแต่เพียงภายนอกก็เหมือนกับชาวฟาริสีหรือนักกฎหมายที่คอยที่จะจับผิดพระองค์อยู่ตลอดเวลา การยอมรับแท้ที่จริงก็เกิดจากภายใน ก็ภายในที่มีความเชื่อไว้ใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ความเชื่อไว้ใจในพระวาจาของพระเยซูเจ้าอีกเช่นเดียวกัน ในการถ้าแต่พระองค์ก็ตรัสต่อไปว่าผู้ที่ปฏิเสธไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ จะถูกปฏิเสธไม่ยอมรับต่อหน้าทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกัน การปฏิเสธก็คือ การที่บุคคล วางไว้ใจในตนเอง วางไว้ใจในความสามารถของตนเอง วางไว้ใจในทรัพย์สินเงินทองที่ตนเองมี วางใจใน ชื่อเสียงเกียรติยศ อำนาจหน้าที่ต่างๆที่ตนเองมี ในพระคัมภีร์นะครับกษัตริย์หลายองค์หลังจากที่ปฏิเสธละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้าไป แล้วก็หันมา วางใจในตนเองก็ถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าตีสอนมามากมายแล้วนะครับดังนั้นชีวิตนะครับ ผมเองก็ตั้งใจไว้เลยว่าจะยืนระยะชีวิตให้อยู่ยืนระยะชีวิตให้ได้ที่จะสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า จะไม่วอกแวกจะไม่สิ้นหวังจะไม่หมดกำลังใจ จะต่อสู้กับชีวิตภายใน ตาใจที่อาจจะมืดบอดเพื่อที่จะเดินทางไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือเมืองสวรรค์นะครับก็สุดแท้แต่พระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ตั้งใจไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนท้ายนะครับ องค์พระเยซูเจ้ายังทรงตรัสกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ว่าทุกคนที่กล่าวร้ายต่อบุตรแห่งมนุษย์จะได้รับการอภัย แต่ผู้ที่กล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้าจะไม่ได้รับการอภัยเลย นะครับ องค์พระเยซูเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ้าจะต่อต่อต้านพระองค์เหมือนกับที่หนทางกางเขนที่องค์พระเยซูเจ้าทรงต้องแบกประชาชนมากมายก็ ต่อต้านกล่าวร้ายพระองค์ตลอดเวลา เยาะเย้ยสบประมาทนะครับ แต่ พระองค์ก็คิดว่าก็ยังได้รับการอภัยอยู่ บางทีบุคคลไม่รู้ ว่าเขาได้กระทำอะไรลงไปพูดอะไรไป แต่ถ้า เอ่อกล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้า อันนี้ไม่ได้รับการอภัย ดังนั้นพระจิตเจ้าก็คือ คุณธรรมความดีงามทั้งครบ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ใส่ไว้ในบุคคล บุคคลหนึ่งเมื่อได้รับศีลล้างบาปแล้ว พระจิตเจ้าที่เป็นความดีทั้งครบนะครับ ทั้งความรัก ความเมตตากรุณา ความซื่อสัตย์ ความอดทน ความเสียสละ การรู้จักควบคุมตนเอง นี่คือที่มาผลของพระจิตเจ้า ที่นักบุญเปาโลเขียนถึงชาวกาลาเทียในบทที่ห้าที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นแล้ว การมองโลกในแง่ดีจะเป็นเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิด การไม่กล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้า การมองโลกในแง่ดี จะไม่ก่อให้เกิดการ กล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้า เพราะว่ามุมมองของแต่ละบุคคลอาจจะแตกต่างกัน ความดีทั้งครบ ความซื่อสัตย์ ความอดทน ความเสียสละ ที่บุคคลบุคคลหนึ่งกระทำออกไป ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไร ดังนั้นบุคคล ที่มอง ถ้ามองด้วยตาใจ ก็มองด้วยการชื่นชมยินดี มองด้วยการให้กำลังใจ มองด้วยการส่งเสริมพัฒนา แต่ถ้าตาใจมืดบอด ก็จะมองไป ในแง่ลบ ในแง่ร้าย ในแง่ไม่ดี ต่างๆ เมื่อมองด้วยตาใจที่มืดบอด เขาก็จะ กล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้าที่อยู่ในแต่ละบุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้เมื่อได้รับศีลล้างบาป ดังนั้นการมองโลกในแง่ดี ก็ต้องมองด้วยตาใจที่ใสสว่าง เหมือนที่นักบุญเปาโลได้บอกแล้ว มองทุกคนเป็นพี่น้องกัน มองทุกคนสามารถกระทำคุณงามความดีได้เช่นเดียวกัน มองทุกคนมีพระจิตเจ้าอยู่ในบุคคลนั้นๆ เขาสามารถจะทำอะไรก็ได้ มองด้วยความเป็นอิสระ มองด้วย การพร้อมที่จะชื่นชมยินดี พร้อมที่จะส่งเสริมให้กำลังใจ ไม่ใช่มองเพื่อที่พร้อมที่จะจับผิด พร้อม พร้อมที่จะติฉินนินทา อันนี้ถือว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ให้อภัยผู้ที่กล่าวร้ายต่อพระจิตเจ้าในบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับ และก็ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันอีกเล็กน้อยก็คือ การมองโลกในแง่ดี ไม่ใช่มองโลกสวยนะครับ การมองโลกในแง่ดี ไม่ใช่มองโลกใน ไม่ ไม่ใช่มอง โลกสวยเลยว่า อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ต้องกล้าที่จะพูด กล้าที่จะเปิดเผย ถ้าเป็นเรื่องดีส่งเสริม พัฒนาชื่นชม ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี จะต้องกล้าที่จะบอกบอก ขอโทษครับ กล้าที่จะบอก กล้าที่จะกล่าว กล้าที่จะตำหนิ เหมือนองค์พระเยซูเจ้า ที่พระองค์กล้าที่จะตำหนิ พระฤาษีและนักกฎหมายหรือธรรมาจารย์ ซึ่งน่าซื่อใจคดเหล่านั้นนะครับ พระองค์ไม่เกรงกลัวสิ่งใด เพราะเพราะว่าพระองค์รู้ว่าพระองค์มาจากไหน พระองค์กำลังทำอะไร และพระองค์จะทรง กลับไปที่ใดนะครับ ก็เช่นเดียวกันเหมือนกันผมเองก็พยายาม ที่จะไม่กลัวพยายามที่จะปฏิเสธนะครับ ความไม่ดีต่างๆ โดยเริ่มจากตาใจของตนเองก่อนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับ ด้วยความรักและห่วงใย ด้วย ความชื่นชมยินดี และก็ด้วยการเป็นกำลังใจแก่กันและกันนะครับ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวในโลกได้ เราต้องมีเพื่อนมีพี่มีน้อง มีสายสัมพันธ์แห่งการเป็นพี่น้องกัน สายสัมพันธ์แห่งการเป็นคริสตชนใน ในศาสนาคริสต์คาทอลิกรวมทั้งศาสนาอื่นๆ ที่ก็เป็นพี่น้องกันทั้งครบ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงให้กำเนิดเราทุกคน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ